เอาครับ กลับมากันต่อแล้วครับ แล้วก็ช่วงอืม
หนังเข้าใหม่
ไม่ใช่ครับ หรือว่าภาษาไทยว่าอ๋อ movie
หนังเข้าใหม่
movie battle นะครับภาษาอังกฤษ
ไทยบ้านพี่มึงดิ
อังกฤษครับ เอาก็อยู่กับเราเช่นเดิมนะครับ
เราอีกแหละไอเรานี่ใครวะ
เราครับ ใครชื่อเราเนี่ยไม่รู้ช่างแม่งเนี่ยเอามาว่าครับ เรานี่เราใช้เออจริงๆแล้วไอ้ฉากข้างหลังนี่เราใช้เวลาจัดประมาณชั่วโมงหรือไม่สองวันนะครับสองวัน
เชื่อไม่สนใจ
เออช่างเออสนใจ
อะไรนะ
อ่าใจเย็นครับนั่งลงมา
อะไรกี่ชั่วโมงนะ
ใจเย็น
ใช้เวลานานนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงโอเคโอเคครับคุณมีหนังหนังแนวอะไรครับหนังมีไหนมา
แนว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 อะไรอ่ะ
แอคชั่นใช่ไหม
ใช่ครับแอคชั่นครับ
แล้วเป็นหนังแบบไงบ้างครับแนะนำอีกครบถ้วนนี่ครับ
เป็นภาคต่อจากหนังสองสามภาคที่แล้วนะครับซึ่งสนุกมากเรื่องนี้
มันหนังฟอร์มยักษ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรื่องอะไรครับ
Transformer นั่นเองนะครับ
อ่ะเอาผม Transformer เหมือนกันอ่ะ
ภาคสี่ อ้าวแล้วตกลงให้กูยังไง
เอา เอาแต่แล้ว
งั้นเปลี่ยนเรื่องก็ได้ห้องหุ่นก็ได้ครับผมเรื่องห้องหุ่น
เอางานหุ่นก็ Transformer นะครับ ก็ ไปรับชมตัวอย่างได้ครับ เข้าเลยครับ